ปัญหากลิ่นปากเป็นเรื่องระดับชาติไม่ใช่เรื่องตลก อย่าคิดว่าไม่สำคัญ โรคเหงือกเกิดจากฟันผุโรคเหงือกอักเสบเหงือกบวม ฟันเหลืองคราบหินปูนและเหงือกอักเสบ เป็นปัญหาของการมีกลิ่นปาก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณได้พบกับยาสีฟันอะโท มี นี่คือยาสีฟันที่ทำจากสารสกัด propolis สารธรรมชาติที่เหล่าผึ้งรวบรวมมาเพื่อเคลือบ และปกป้องรังผึ้ง พร้อมสารสกัดจากชาเขียวที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ดับกลิ่นปาก ได้เป็นอะโทมี่ ทูธเพสต์กำจัดคราบพลัค ป้องกันการเกิดคราบหินปูน ป้องกันการเกิดฟันผุ และกำจัดกลิ่นปาก ด้วยสารเคลือบของ propolis ทำให้ฟันของคุณขาว และสุขภาพแข็งแรง ด้วยอะโทมี่ ทูธเพสต์ทำให้คุณประหยัดในการที่จะไปพบแพทย์พบคุณหมอในการขูดหินปูน เพราะยาสีฟันของเรากำจัดตั้งแต่ต้นเหตุของการเกิดหินปูนเลยทีเดียว